แล้วติดแล้วติด
เฮ้ยติด
แล้วติด
เฮ้ย
แล้วติดแล้วติดติดตีตีตี
เคาะ เคาะ
เฮ้ยยังกดแอปเปิลแล้วล็อกไม้มาแอปเปิลเด้งยื้อยื้อเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ยื้อ เอ้า
ค่าเปลี่ยนเฉยเลยครับ
เฮ้ย โอ้พอสังเกตอาเซียนแล้วกระโดดพอตคีมาเซอร์ไพรส์ครับน้องด็อกครับประเด็นจะลงสกิลครับแต่ว่าแท็บเล็ตหนีออกไปก่อนน้องด็อกอยู่กลางกลางวงล้อมและโดนครับนะพินแอโร่ไปด้วยโอเลนชินอนครับเข้ามาซ้อนครับแล้วเก็บตัวของโรสโตนครับพร้อมกับเพชรเรนไปคุณนี้ปุ๊บเตียโดดมาครับและมงเปิดก่อนวัฒนาเป็นคนโดนแต่ว่าแม็กมัดขยบได้อีกแล้วแล้วเสียบ
ไปเดินพอตะกี้มา
ตัวสี่ตัวโอ้โหหาย แก๊ง มาเปิดใส่เทอร์ซี่ครับแล้วโดนเปิดมาแบบนี้ครับพยายามจะวิ่งหนีแล้วเทอร์ซี่กลับมาตั้งหลักยิงได้แล้วระเบียขวางอยู่ข้างหน้าครับตัวโฮลิกครับไม่ได้ทำ damage เพราะเจอขังจากฟาโลเนี่ยนะฮะและมีก๊อปปี้ครับจากตัวของแพทริกครับที่ได้โคลิกมาและสับ ปีเตอร์ปีเตอร์เอ้ยออกแล้ว
และเหตุแตกมาแล้วเตอร์ครับที่ไปโอ้โหไม่โดนใครเลยแล้วคารามิตี้วิ่งห้าสองครับเดดบูตามไม่ทันแล้วคาเคนดีได้คาเคนไปเดดบูต่อยไปที่คาเคนครับแล้วทอทูเลอร์บิงเข้ามาตรงกลางครับคาราตี้ไม่มีชักกันเฮครับแต่มาไทยยังกดอันติช่วยให้อยู่แล้วกดให้ไปออกไปแล้วมาไทยโดนไล่อยู่ครับคาราตี้แต่เหมือนไปเฮเข้ามาบึ้มช็อตนี้โอ้โหตามกันต่อครับแล้วคาราตี้กลางการติไปอ้าววงเกียร์ไปห้าช็อตเดียวหายหมดเลยครับ
สวย